สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ วันนี้เดินทางมาหาพ่อ Plai Sak Surin นะคะ กำลังร้องขอเลยค่ะ กับพี่ๆของเขา พี่ๆอยู่มุมนี้
เรียกพี่โอ๊ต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 
พี่ปิ้ว ปิ้ว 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 มาเยอะ
เป็นเสียงสั่นปลิวปลิวปลิว
ปิ้ว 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 ปิ้ว
โอ๊ตจะเสียงยาว
จริงเหรอ กำลังทำหน้าที่นะคะ ยกยาบาน่ามาแล้ว1 กรัม ไม่ใช่1มัดนะคะ1 กรัมมือ โอ้ น่ารัก
งา Plai Sak Surin ขาวจัง
งาขาวขาว
เออตะกี้แล้วกัน
งาพ่อพายขาวขาวนะ คุณหมอนะ คุณหมอต๋องนะ คุณหมอต๋องมาถ่ายรูป Plai Sak Surin วันนี้พบประชาชนเป็นครั้งแรกของพ่อ Plai Sak Surin นะคะ ยืนนิ่งเลย โชว์ตัวตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาใช่ไหมพ่อพลาย
ทำไม Plai Sak Surin ไม่มีเพื่อนอะทำไมบาลามีเพื่อนอะ
ถ้าหายป่วยก็มีเพื่อน ตอนนี้ป่วยอยู่ ต้องรักษาตัวเนาะ ต้องรักษาตัวก่อน ดู โอ้ย ฟาดหน้าแรงไปหรือเปล่า งามันโดนแสงแดดแล้วมันสวยมาก มันสว่างแบบสะท้อนเลย เป็นไงบ้าง เจอ Plai Sak Surin ครั้งแรก หนูมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ตัวเล็ก
ฮะ
ตัวเล็ก
อ๋อ ตัวเล็กเหรอ เล็กเหรอลูก อ๋อ ตัวข้างๆอ้วนกว่า ลูกบอกว่าตัวเล็ก ตัวสูงนะคะ เป็นผู้ชายสูงยาวเขาดีนะคะ
แต่ตัวหมูเฉย
ผอมเพรียวไง
ไม่ได้กินข้าว
เป็นหนุ่มนอกไง
ส่วนนอก
พ่อพายเป็นหนุ่มนอกนะนี่ เห็นไหม ไปเรียนเมืองนอกเมืองนากลับเมืองไทยมานี่ไง สวยไหม
สวยขึ้น
สวยขึ้น
แต่ตามันดูเหมือนง่วงๆนะ
ตาเหมือนง่วงๆนะลูกบอก วันนี้พาลูกมาเล่นนะ ดูดูดูจริงๆ
ทำไมต้องเอาอันนี้ไปฟาดพร้อมกัน
ปัด ก็คือการปัดเศษดินเศษหญ้าใช่ไหม ออก
แล้วก็กิน
แล้วก็กิน ใช่สะบัดสะบัดลูก
อ๋อสะบัดให้ฝุ่นมันออก
ใช่สะบัดให้ฝุ่นมันออก
เอาทรายไปแปะตัวห้าพยุงกัน
จริงเหรอ นี่ งับงับ หุยฟาดแรงมากเลย
เมื่อเขามาดูเพลงกับสุรินเยอะจัง
ตัวตึงไงลูก
ตัวตึงมหานคร อยู่ตรงนี้
สุดหล่อ สุดหล่อ
ไปอยู่ตรงนี้เลย
นี่ไง ยืนได้แค่ตรงนี้ติดไม้นิดนึง เสียดายติดไม
มุทุราชา
้
สวัสดีมุทุราชาก่อน
สวัสดีมุทุราชา ต้องไหว้ด้วยนะ หุย เรามาเจอท่านทูตเราต้องไหว้นะลูก
กราบกราบกราบมือแบบสอง
เป็นระดับท่านทูตนะลูก
ท่านทูต สามารถทำให้เราตกใจเหมือนช้างไหม
โอ้ นับหนึ่ง
อุ้ยน้ำกระเด็น
ค่ะ